သူတို့မှမနိုင်မတွေ့တယ်နိုင်မမဖွင့်နိုင်ဘူးသူစာပို့ထားပေးတာပဲဟမ်ဟုတ်လားဩအေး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 တွေ့တယ်သူတို့ကောက်လည်းတွေ့တယ်သူတို့ကတိုင်ခလေးဟုတ်လားအေးအခုမှတင်စခန်းရောက်နေတင်အမွာလေးကြတာ
นี่ครับทุกคนครับบรรยากาศตอนนี้
ဟမ်တွေ့လား
น้องแฝด
ဒီရမှရတော့မသိ
กำลังเล่นใบเต่าล้างอยู่
လက်ကောင်မချစ်စရာလေးကိုကျက်မကျက်
โอ้โหใบเต่าร้างมาแล้วหอบเอาหมดเลย นี่ครับ กำลังกินใบเต่าร้างอยู่นะครับตอนนี้ แม่เกต หญิงเล็กก็คาบใบเต่าล้างวิ่งแล้ว โยนเข้ามาเลยโยนเข้ามาเลย เอ่อต้องถามที่เขาขายผลไม้ครับ ว่ายังไง กำลังเล่นใบเต่าล่างอยู่ สวัสดีค่ะเพิ่งไปหาน้องเมื่อกี้น่ารักมากอ๋อนะครับคุณ ปรีราสี่เก้าเก้านะครับเพิ่งมาหาน้อง ครับผม น่ารักมากนะครับ
ไม่ให้ตัวเล็กนะครับไม่ต้องให้ตัวเล็กนะครับให้ตัวใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับ
ปัญญา ปัญญา ปัญญาพาจวดนะครับสวัสดีครับผม พม่ามา พม่ามา ครับ ไปเคยเท่านี้ฮะ กดหัวใจรัวๆครับทุกคนครับใครชอบการ ไลฟ์สดชมน้องแฝด กดหัวใจรัวๆฮะ
အေးသူတို့ကမလိုင်းတွေ့တယ်လိုင်းမဖွင့်နိုင်ဘူးစာပို့လာပေးတော့ဟမ်ဟုတ်လားဩ တွေ့တယ်သူတို့ကောက်လည်းတွေ့တယ်သူတို့ကတိုင်ခလေးကြီးဟုတ်လားအေးအခုမှတင်စကားရောက်နေတင်အမွာလေးကြတာ
นี่ครับทุกคน ครับบรรยากาศตอนนี้
ဟမ်တွေ့လား
น้องแฝด
ဒီရမိုက်လာတော့မသိ
กำลังเล่นใบเต่าล้างอยู่
แล้วก็มาကြည့်ပြလေးမကြည့်မကြည့်
อ่ะนี่คือบรรยากาศหลังอาบน้ำเสร็จฮะ
ดื้อคนนี้ดื้อ
โอ้ ชายใหญ่ขึ้นแล้วฮะตอนนี้ขึ้นแล้วฮะ